สวมเครื่องประดับไทยไปลอยกระทง EP 1 กับเครื่องประดับไทยร่วมสมัย งานดีไซน์เฉพาะของทางร้าน ไม่ซ้ำใครแน่นอน ไปกับ 3 ชุดเครื่องประดับสุดฮิต ชุดที่ 1 เครื่องประดับเพชรซีกเทา งานเครื่องประดับโบราณที่หาได้ยากในปัจจุบัน และเหมาะสำหรับใส่ออกงานต่างๆได้อย่างมากมาย ชุดที่ 2 เครื่องประดับนกยูงลงยา งานลงยาที่ช่วยเพิ่มเสน่ห์เครื่องประดับงานทองของคุณ ให้มีความสวยสดงดงาม โดดเด่นน่าจับตามอง พร้อมพาคุณเฉิดฉายไปในทุกๆโอกาส และชุดที่ 3 เครื่องประดับงานนพเก้า นอกจากใส่เพื่อความสวยงามแล้ว ยังมาพร้อมความเชื่อที่ว่า นพเก้าถือเป็นอัญมณีเสริมความเป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่เป็นเจ้าของ พูนทรัพย์ แก่นแท้เครื่องประดับไทย